สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะ แม่บุญถินก็จะพามานะคะ ปลูกต้นอะไรเนาะ ลุงจิมให้มาทำ สิ่งนี้เนาะ ปลูกต้นปลูกนี่ที่ไหนเนาะ ปลูกที่นี่แหละเนาะ นี่เป็นบ้านของลุงจิมนะคะ นี่นะคะแม่ถินก็จะมาปลูกนี่นะคะ อุปกรณ์นี่นะคะ ต้นอะไร อะโวคาโดนะคะนี่ต้นอะโวคาโดนี่ค่ะ นี่เป็นจอบนะคะนี่ จอบเป็นเสียมเนาะจะไปขุดปลูกนะคะ ที่ไหนดีเนาะ คงจะปลูกข้างหลังนี่แหละ ปลูกใต้ต้นกล้วยหรือว่าปลูก ใต้ต้นอะไรนะ ต้นอันนี้มันจะใหญ่อยู่บ่เนาะอะโวคาโด คงจะปลูก ปลูกข้างหลังก็ไม่ได้ ปลูกข้างนี้เนาะ ข้างนี้ก็คงไม่ได้ปลูกใต้ต้นกล้วยดีกว่า นี่คงจะเหมาะเนาะต้นกล้วยเนาะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นแม่บุญถินไหมเอ่ย นี่นะคะแม่ถินก็จะปลูกใต้ต้นกล้วยนะคะ มันจะได้ กล้วยกล้วยเนาะต้นกล้วยจะเป็นนะคะเป็นที่ เป็นพี่เลี้ยงเนาะเป็นต้นกล้วยจะเป็นพี่เลี้ยงให้นะคะเวลา เวลาต้นกล้วยใหญ่ขึ้นนะคะต้นอะโวคาโดเนี่ยก็คงจะใหญ่ตามขึ้นเนาะก็จะปลูกเป็นตรงกลางนะคะบ้านของลุงจิมมี่เนาะ นี่นะคะต้นอะโวคาโดนะคะ จะปลูกใต้ต้นกล้วยนี่แหละ เพราะว่าถ้าต้นกล้วยใหญ่เนาะมันก็คงจะใหญ่นะคะเท่ากันเนาะ ปลูกนี่แหละข้างๆต้นกล้วยนี่แหละ เพราะว่าอะโวคาโดเนาะมันไม่รู้ว่า ต้นมันเป็นแบบไหน นี่นะคะ ปลูกแล้วนะคะ ต้องปลูก แบบนี้เนาะ นี่นะคะปลูกต้นใกล้ๆกับต้นกล้วยนี่เนาะ เพราะว่าดินมัน มันเป็นดิน เหนียวนะคะ แล้วก็ต้องให้ดินมัน ละเอียดก่อน ปลูกใต้ๆต้นกล้วยนี่แหละมันจะได้ดีหน่อย แนวมันไปแบบนี้เนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อะโวคาโดนะคะเนาะเราปลูก ปลูกใต้ต้นกล้วยนะคะเราไม่ปลูก เพราะว่าต้นกล้วยนี่จะเป็น ต้นกล้วยนี่จะเป็น พี่เลี้ยงได้เป็นอย่างดีเนาะ ถ้าปลูกแดดนักมันก็คงจะไม่ดีนะคะเพราะว่าต้นอะโวคาโดเรายังไม่รู้เลยนะคะว่ามันเป็นต้นใหญ่ขนาดไหนเนาะ ค่ะนี่ก็มาปลูกในพื้นที่ของ ลุงจิมมี่นะคะเนาะเราก็ปลูกไว้แล้วนะคะ แม่บุญถินนะคะให้เอา ลุงจิมให้แม่บุญถินเอามาปลูกนะคะต้นอะโวคาโดเนาะมันเล็กๆอยู่นะคะตัว นี่ ปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใต้ต้น เราเอาใต้ต้นกล้วยนะคะ นี่นะคะเพราะว่ามันจะได้ ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาเนาะมันก็นี่ต้นกล้วยนี่นะคะ จะเป็นตัว ได้รับสิ่งที่ ต้นกล้วยมันจะเป็น อะไรนะเขาบอกว่ามีน้ำเนาะมีน้ำเหมาะสำหรับกับ การเป็นพี่เลี้ยงนะคะของทุเรียนหรือว่าต้นอะโวคาโดนี่แหละ จะได้ให้มันเป็นพี่เลี้ยงให้อะโวคาโดมันเติบโตแข็งแรงก่อนเนาะ กล้วยนี่มันตัดได้นะคะแต่อะโวคาโด เราก็คงจะไม่ตัดเนาะเราก็ปลูกไว้ที่นี่แหละ เพราะว่า มันจะได้มีเพื่อนแล้วก็มีร่มเงาขึ้นไปด้วยกันนะคะ ถ้าปลูกไว้คนเดียวเนาะต้นเดียวมัน มันไม่มีพี่เลี้ยงค่ะมันไม่มีพี่เลี้ยงก็เหมือนเราปลูกต้นผักหวานนี่แหละ เราก็ต้องมีลำไยนะคะเป็นพี่เลี้ยงเนาะ ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้แม่บุญถินเอามา ก็เห็นใครเนาะเอามาให้ลุงจิม มาพร้อมกับกล้วยไม้นะคะแต่ ของลุงจิมนะคะมีอะโวคาโดเนาะ ลุงจิมก็บอกว่าอ้าวแม่บุญถินไปปลูกให้หน่อยนี่ ปลูกให้แล้วนะคะเดี๋ยวก็เรา ก็จะเอาน้ำขึ้นมาลดเนาะ เอาน้ำขึ้นมาลดก่อนสักหน่อย นี่นะคะปลูกแล้วปลูกแล้ว ปลูกใต้ต้นกล้วยนี่แหละ เดี๋ยวจะเอาน้ำก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะ ปลูกแล้วก็จะเอาน้ำมารดนะคะ รดน้ำ รดน้ำให้มันโตๆเนาะ ปลูกแล้วนะคะนี่ค่ะอืม รดน้ำให้แล้วนะคะตอนนี้แล้วเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อลุงจิมเด้อปลูกอะโวคาโดให้ลุงจิมแล้วเนาะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ปลูกนี่นะคะ มาฝั่งนี้จะเป็นของพ่อฟื้นนะคะเราก็ปลูกไว้ ด้านหลังนะคะไม่ได้ปลูกไว้ด้านหน้าเนาะ ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกคำทักทายนะคะ ปลูกแล้วก็ รดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะต้นอะโวคาโด รอรอรอว่า ต้นมันจะใหญ่จะสูงเท่าไหนเนาะถึงจะได้ออกหมากออกลูกนะคะแม่ถิ่นก็ยังไม่รู้เลยเนาะ ปลูกให้แล้วเรียบร้อยนะคะตัวนี้ก็ ยังไม่ค่ำเท่าไหร่เนาะเหมาะที่จะปลูกนะคะต้นไม้นะคะปลูกแล้วก็เราก็เอาน้ำรดน้ำให้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณเช่นกันค่ะอย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆ ที พี Skin ครีมบำรุงผิวหน้านะคะเซรั่มเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำ sea buckthorn plus beta glucan นะคะตอนนี้มี ที พี Coffee นะคะฝากด้วยค่ะผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ